เดี๋ยวเราไปนี่เลยโอ้โห สนุกสนานนี่นี่นี่ มาอีกแล้ว โอ้ มาอีกแล้ว โรงงาน โรงงานรุ่นแรกของโลก ที่นำทีมพนักงานและครอบครัวสมัครสอบ world pec ยกทีมเลยกี่ทีมยังไม่บอก เราต้องฟัง World Pec for World Peace ก่อน
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
แล้วทำไม เราพี่น้องกันจึงต้องมารบ กันเองทั้งทั้งที่เราไม่ใช่ศัตรูกันเลย
มาแต่กำเนิดเราไม่ใช่ศัตรูกัน
ไม่ใช่ศัตรูกันเล
เราไม่ใช่ศัตรูกัน
ย
ไม่ใช่ศัตรูกัน
ไม่ใช่ศัตรูกัน
เราไม่ใช่ศัตรูกัน ไม่ใช่ศัตรูกันเล เราไม่ใช่ศัตรูกัน คุณเองก็รู้ อยู่ว่าเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ต้องดำรงชีพอยู่ด้วยกันกินกันเองเป็นอาหาร เราเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราต่างต้องตกเป็นบ่าวเป็นทาสพยามาที่ทำให้เราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเดียวกัน และทำให้เรามีความแตกต่างเป็นบางประการอย่างมากมาย แต่ทำไมเราจึงต้องกลับมา รักกันเอง โดยไม่ไปรบ กับศัตรูที่แท้จริงของเรา ที่ทำให้เรามีแต่ความหวาดระแวงกันจนสันติภาพไม่อาจ เกิดขึ้นได้สักที ทำให้เราเข้าใจสิ่งที่กล่าวมานี้
อืม ทุกๆสนามสอบวันในตอนวันสอบน่าจะเปิดเพลงนี้แล้วก็นักเรียนทุกคน ที่เข้าสอบต้องร้องเพลงนี้ โอ้พร้อมๆโอ้โหมันจะคึกคักสนุกสนานกันใหญ่เลยเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ร้องจะได้คึกคัก นึกถึงตอนวัยหนุ่มวัยสาว วัยอ้อๆต้อง ลดวัยหมด งามลดวัยกันไปหมดเลยนะ บันทึกประวัติศาสตร์การสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลกเวิร์นเป็กครั้งที่สอง ข้อมูลณวันที่ห้าธันวาคมคือเมื่อวานนี้เราอ่านไม่ทันนะ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ จากกระแสความตื่นตัวของการสอบเวิร์นเป็กยกทีม โรงงาน บริษัทห้างร้านที่เมื่อวานนี้ คือวันที่สี่ ธันวานะจ๊ะกัลยาณมิตรอภิชาติจีวัชรานุกูลแห่งบริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์ ได้สร้างสถิติเป็นบริษัทแรกของโลกที่นำทีมพนักงานและครอบครัวสมัครสอบเวิร์นเป็กยกทีมห้าสิบทีมไปแล้วนั้น ล่าสุดกัลยาณมิตรสมพรเกาเล็ก น้องเกาเหลานะ เจ้าของบริษัท เค พี ธรรมสำเร็จจำกัด โรงงานผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปชั้นนำในจังหวัดสมุทรสาคร สร้างสถิติใหม่ ขึ้นแทนเป็นบริษัทรุ่นแรกของโลก ที่นำทีมพนักงานและครอบครัวสมัครสอบเวิร์นเป็กยกทีมแปดสิบทีม โอ้สุดยอดเลย เสื้อผ้าสำเร็จรูปเป็นยังไงจ๊ะ อ๋อ ซื้อใส่ได้เลยไม่ต้องไปตัดเย็บย้อมอะไรไม่ต้องนะ อืมช่วยประหยัดเวลา ได้เยอะเลย ได้ให้สัมภาษณ์ว่าที่ตัดสินใจส่งสอบยกโรงงาน เพราะอยากได้บุญอยากให้เกิดสันติภาพและสันติสุขเกิดขึ้นในครอบครัว และก็ขยายไปเป็นความสุขในโรงงานของเรา ฟังหลวงพ่อพูดทุกวัน ฟังแล้วก็คิดตามแล้วก็สมัครเลย คือไม่รอช้าสมัครทันที อยากจะเป็นรุ่นแรกของโลก แต่ก็ทำตามที่หลวงพ่อสอนทุกอย่าง ปีที่แล้วช่วงใกล้สอบตัวเองประสบอุบัติเหตุรถชนข้อมือหัก ก็ยังใส่เฝือกมาสอบโอ้ สุดยอดเลยเรื่องร่างกาย ก็ให้เป็นเรื่องของหมอ แต่เรื่องบุญนั้นเป็นเรื่องของเราโอ้ ถูกหลักวิชาเลยอะ ที่เราต้องทำไม่ขาด บุญอะไรที่หลวงพ่อบอกเราต้องทำให้ได้ทุกบุญ จะได้ไม่ตกบุญกับหลวงพ่อสาธุสุดยอดเลย นี่ถ้าบริษัทนี่นะ โรงงานไหนก็ตาม ที่เป็นลูกพระธรรมนี่นะส่งสอบ ทั้งหมดเลยนี่นะ โอ้ อะไรมันจะเกิดขึ้นนี่ แล้วก็ปลุกใจด้วยเพลง world pec เลยนะร้องพร้อมๆกันซ้อมๆร้องไปถึงเวลาก็ เข้าสอบก็ร้องกันเลย ร้องกันทั้งโรงงานนี่อะไรมันจะเกิดขึ้นเออ รวย <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มคิดวางแผนให้การสอบมีสีสัน แต่การวางกล กลยุทธ์ เรียนธรรมะให้สนุกในการสอบ world pec ทุกคนที่สอบ เราจะแจกซีดีติวเข้มครอบครัวอบอุ่นให้ได้ และจะเปิดเสียงตามสายในโรงงาน ให้เขาฟังธรรมะไปด้วยระหว่างทำงาน จัดเป็นรายการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะเออ และจะมีการมอบรางวัลพิเศษจากเจ้าของโรงงานด้วยอืม โอ้โหสุดยอดเลย การสอบครั้งนี้จะเป็นการเปิดศักราชใหม่ด้วยการมอบของขวัญที่มีค่ามากที่สุดให้กับพนักงานของเรา ให้เขาได้รู้จักวิธีที่จะสร้างครอบครัวให้อบอุ่น ด้วยการมอบธรรมะผ่านการสอบ world pec ตอนนี้มีเพื่อนๆและโรงงานใกล้เคียงด้อมด้อมมองมอง หันมา สนใจ ว่าจะขอพาพนักงานมาร่วมสอบกับเราด้วยได้ไหมอืม โครงการนี้แหละจะทำให้โรงงานของเราเป็นโรงงานสีขาวตัวอย่าง อืม หลวงพ่อสอนว่าโรงงานของเราคือโรงเรียนชีวิต ถูกต้องจ้ะ ที่เราต้องสอนทุกคนรู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และคุ้มค่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ลูกน้องมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลย แล้วก็ เรา มีความมั่นใจว่าโรงงานของเราจะได้แชมป์โอ้ โอเคทับบับกันแหลกเลยเนี่ยโอ้โหโรงงานต่างๆหนาวแล้วสินี่ นี่ นี่โรงงานของเธอดิ บริษัท เค พี ธรรมะสำเร็จรูป แค่ธรรมะสำเร็จโอ้โห สงสัยเสร็จเธอแน่เลยเนี่ย ที่หนึ่งแชมป์เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเรามา นี่ดูดูนำมาอนุโมทนา กับเธอกัลยาณมิตรสมพรเกาเล็ก เจ้าของบริษัท เค พี ธรรมสำเร็จจำกัดเอ้ยโง่เฮงเธอนี่นะ รวยเนาะ นี่ อยู่ดีกินอร่อยทีเดียวแหละ อืม บริษัทรุ่นแรกของโลกที่นำทีมพนักงานและครอบครัวสมัครสอบ world pec ยกทีมแปดสิบทีม โอ้จะเป็นโรงงานอบอุ่นเลยแหละ นี่จ้า โอ้ อนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุ